ราศีธนูทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันกับรายการของเราคือในช่องของดูดวงประจำ เดือนหรือว่าประจำในช่วงนี้ชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นดวงชะตาของท่าน ก็ได้ผ่านร้อนๆหรือว่าผ่านหนาวๆกันมาต่อมากแล้วสิ่งใดที่ชาวราศีธนูนั้นหลุดรอดพ้นมาได้ในช่วงนี้ก็เพราะว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นเข้มแข็งเรียกว่าแข็งแกร่งพอดูชาวราศีธนูจึงทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงต่อไปนี้ดวงชะตาของชาวราศีธนูนับว่าจะดีขึ้นและจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเลวร้ายนั้นก็จะค่อยๆทุเลาลงไปได้นับตั้งแต่ต่อจากนี้ไป ดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของดวงชะตานั้นก็ถือว่าจะเข้าสู่ชีวิตที่ดีของท่าน ท่านที่เคยทำอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองและจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวของท่านในช่วงนี้ในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีธนูพอเข้าสู่เดือนธันวาคมนั้นดวงของท่านนั้นก็จะดีบ้างไม่ดีบ้างคละเคล้าปะปนกันไปสิ่งไหนดีก็ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ต้องระวัง ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีธนูนั้น ระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของครอบครัวหรือคนที่ อยู่ในบริวารของเราอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่ามีการเจ็บหัวปวดท้องเป็นไข้อย่างกระทันหันบางคนถึงกับสูญเสีย กับคนที่รักหรือว่าคนที่ชอบกันหรือว่าคนที่เคารพก็เป็นไปได้ก็ขอให้ท่านระวังเอาไว้ ในเรื่องของการเจ็บป่วยนั้นก็ถือว่าเป็นการธรรมดาเรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายนั้นทุกคนนั้นก็หนีกันไม่พ้นในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้องหรือว่าการเกิดแก่เจ็บตายในช่วงนี้เพราะฉะนั้นในช่วงที่เรายังมีชีวิตกันอยู่นั้นก็ขอให้ทุกท่าน จงสะสมสร้างบุญและบารมีเข้าไว้เพื่อเป็นการยึดเหนี่ยวก็ถือว่าตัวของเรานั้นถ้าหากว่าทำบุญทำทานกันไว้มากก็ถือว่าจะเป็นกำไรที่ดีในเรื่องของความรักความใคร่ต่อไปก็จะมีความสุขอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะมีดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้ายกันหลายดวงจึงทำให้ชาวราศีธนูนั่นได้มีความหวังอีกหลายๆอย่างบางท่านนั้น ที่ยังเป็นโสดอยู่ก็จะเจอคนรัก ที่เรียกว่าถูกใจเป็นรักที่ท่านรอคอยกันมานานต่อจากนี้ไปท่านก็จะมีความสมหวังและจะมีความสละโสดได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านในช่วงนี้อยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีธนูในช่วงนี้ ในด้านของการงานชาวราศีธนูนั้นจะมีงานที่ดีมีหน้ามีตาท่านจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายหรือเพื่อนฝูงอีกแต่หากคนที่ร่วมทำงานอยู่กับเราในช่วงนี้ก็ถือว่าเขาก็ดีกับเราทั้งนั้น เราจะได้ทำงานที่ดีเป็นงานที่มีฐานะดีเราจะมีโชคมีลาภอีกอย่างหนึ่งการเงินนั้นก็ไม่น้อยหน้า กับใครทั้งนั้นท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านทุกวัน และไม่มีวันหยุดรวมถึงในเรื่องของทำงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างหรือว่าทำงานก่อสร้างต่างๆก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอย่างมากมาย มากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ท่านจะมีเงินเข้ามาอีกเยอะแยะในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านขยันกันเข้าไว้ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานเยอะๆก็ถือว่าดวงชะตาโชคลาภนั่นก็ถือว่าดีเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านทำงานอะไรก็จะมีการเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ก็คุ้มค่ากับชีวิตของท่านที่เรียกว่าเสี่ยงกับการทำงานในช่วงนี้บางท่านนั้นก็จะเริ่มงานใหม่ๆสิ่งไหนที่เรียกว่าเรายังไม่เคยทำเราก็จะได้ทำในช่วงนี้บางท่านมีการ ที่เรียกว่าเบื่อนายหรือว่าเบื่อชีวิตของตัวเองเมื่อครั้งก่อนนั้นก็ถือว่าทำอะไรก็ไม่ได้ดีทำอะไรก็มีการผิดพลาดแต่ต่อจากนี้ไปพอเข้าเดือนธันวาในช่วงของ ก่อนสิ้นปีนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูจะมีความโดดเด่นช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางท่านนั้นที่มีใจร้อนหรือว่าอารมณ์ร้อน ท่านก็จะทำอะไรก็ให้ท่านคอยระมัดระวังให้ดีบรรยากาศต่างๆถ้าหากว่าเราใจร้อนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะไม่ดีกับเราอาจจะมีเรื่องหรือว่ามีราวกับเราก็ได้ถ้าหากว่าท่านใจร้อน อาจจะถึงกับต้องขึ้นลงทึ่งศาลกันก็ได้ จะทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความเสียหายอีกมากมายเสียเวลาอีกด้วยเสียการทำงานอีกแต่ถ้าหากว่าท่านใจเย็นก็จะเป็นผลดีกับตัวเราบางสิ่งบางอย่างให้ท่านเอาหูไปนาเอาตาไปไล่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาดีกับตัวเราเองจึง ทำให้ตัวของเรานั้นต้องหมดทุกข์หมดโศกไปได้ก็มี คำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้จะเป็นการดีการทำมาหากินในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีจะมีคู่แข่งบ้างก็เล็กๆน้อยๆแต่ก็ขายสู้ท่านไม่ได้การทำมาหากินนั้นท่านจะมีความโดดเด่นมากจะมีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ให้มีการสนับสนุนท่านและมีการยั่งยืนอย่างถาวรอีกต่างหากดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ไม่มีใครมาเหนี่ยวรั้งได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะดีท่านจะสบายใจหลายๆเรื่องและหลายๆอย่างอีกท่านจะ ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูจะมีความสำเร็จจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของการงานภายในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำ อยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเก่าและก็งานใหม่บางท่านนั้นต้องเรียกว่ามีเวลาหรือว่ามีกิจการต้องออกเดินทางไปนอกสถานที่หรือว่าไปทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านจะต้องทำบางท่านนั้นก็ไปเช้าแล้วก็เย็นกลับก็มีบางท่านใดที่เคยอยากจะย้ายงานในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนี้หากว่าท่านคิดจะย้ายงานก็จะมีโอกาสดีของท่านในช่วงนี้ท่านประสงค์อะไร ในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกช่วงนี้จะมีแต่ดวงดีกับตัวของท่านทั้งนั้นผลดีนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านใดมีงานจนล้นมือก็จะมีลูกน้องและก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูในเรื่องของการเงินอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะว่าในช่วงนี้จะมีดวงดาวหลายดวงมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีการเงินในช่วงนี้ก็ จะมีผลสำเร็จท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านแต่ท่านจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น ถ้าหากว่าท่านมีรายจ่ายเพิ่มในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของการจ่ายสิ่งไหนที่เรียกว่าเป็นการฟุ่มเฟือยก็อย่าไปจ่ายให้ท่านเก็บหอมรอมริบไว้ จะเป็นการดีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านในเรื่องของการเงินการทองนั้นจะไม่เดือดร้อน เพราะท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ดวงชะตาของท่านนั้นก็จะมีการเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ เปรียบเสมือนในช่วงนี้ดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดกับตัวของท่านได้ ในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีธนู ก็จะมีความรักที่ดีมีจุดยืนที่ดี ท่านจะหยิบจับอะไรก็คอยช่วยเหลือท่านอยู่เสมอท่านเป็นคนที่เรียกว่าจะมีโชคมีลาภเพราะเนื้อคู่ก็เป็นไปได้ เนื้อคู่ของท่านนั้นมีคนที่เรียกว่าคอยให้กำลังใจและมีคอยสนับสนุนท่าน บางครั้งบางคราวนั้นตัวของท่านก็ต้องพึ่งพาอาศัยเนื้อคู่อีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการทำมาหากินจึงมีความสดใส และมีความสว่างไสวต่อไป การทำมาหากินในเรื่องของเงินทอง ท่านจะไม่เดือดร้อนท่านอยากได้อะไร สิ่งไหนที่ดี สิ่งไหนที่แพงท่านก็สามารถซื้อได้ทำได้เพราะว่าในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีธนูจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลหรือว่าจะมีเพื่อนฝูงอีกมากมาย ท่านจะทำอะไรก็จะได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายอีกแต่หากท่านจะมีเพื่อนฝูงและลูกน้องมีบารมีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีบางคนได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านมาแรงไม่มีใครเหนี่ยวรั้งได้ชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างท่านคิดเขาไว้อยากได้อะไรท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้จนจบก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีท่านอยากได้อะไรคิดอยากจะได้อะไรก็ขอให้ทุกท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมา่และปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี